สวัสดีกันทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล สวนศรีนาไม้ผลเราลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ทางสวนเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิด และยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ ทางสวนเราได้เริ่มทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้วครับ สวนเราอยู่ที่ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับผม ในคลิปนี้สิ่งที่ผมจะนำมาพูดถึงนำมาฝากทุกคนนั้นคือสัตว์เศรษฐกิจเป็นสัตว์น้ำครับผม จะพูดถึงปลาที่เลี้ยงในบ่อปูนแล้วเจริญเติบโตได้ดีครับผม ในสวนศรีนานั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ เราก็ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงในบ่อปูน จะมีปลาหมอใบโพแล้วก็ปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย ซึ่งเลี้ยงในพื้นที่จำกัดและถือว่าปลาตอบสนองและเจริญเติบโตได้ดี ปลาที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้านี้ ปลาหมอใบโพนั้นอายุประมาณเกือบสองเดือนครับ ส่วนปลาดุกบิ๊กอุยนั้นอายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งครับผม ซึ่งถือว่าเจริญเติบโตได้ดี วงบ่อปูนที่ใช้เลี้ยงนั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และ และมีขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งอัตราการเจริญเติบโตนั้นถือว่าทำได้ดี แต่จะไม่เจริญเติบโตเท่ากับปลาที่ปล่อยลงบ่อดินนะครับ แต่ถ้าใครที่มีพื้นที่จำกัด และอยากเลี้ยงในวงบ่อปูนนั้น ก็สามารถนำปลาสองอย่างที่ผมพูดไปนี้นำไปเลี้ยงได้เลยครับ และก็ยังมีปลาอย่างอื่นอีกนะครับ ถ้าคุณเลี้ยงไปอายุประมาณสักสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน ก็สามารถนำไปขายหรือนำไปประกอบอาหารได้แล้วครับ อัตราการเลี้ยงการเจริญเติบโตนั้นจะช้ากว่าบ่อดิน แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ขนาดของบ่อปูนที่ผมพูดไปนั้น ปลาหมอใบโพผมปล่อยไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนปลาดุกบิ๊กอุยนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวครับผม เห็นหรือยังครับว่าอัตราหนาแน่นขนาดนี้ปลายังเจริญเติบโต ถือว่าทำได้ดีครับผม ฝากกดติดตาม กดติดตามแล้วกดเลือกทั้งหมดเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสำหรับการลงคลิปใหม่ครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม